สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินแปลงเดิม ที่หลายคนอาจเคยเห็นในคลิปสั้นก่อนหน้านี้ แต่คลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกันให้ลึกขึ้นอีกหน่อยครับ เพราะผมอยากให้คนที่กำลังมองหาที่ดินติดริมโขง ได้เห็นทุกมุมจริง ๆ ทั้งภาพจากโดรนมุมสูง รายละเอียดของแปลง และบรรยากาศรอบๆ คลิปนี้เลยจะยาวหน่อยครับ ประมาณ สาม นาที เพื่อให้ทุกท่านดูแล้วตัดสินใจเบื้องต้นได้เลย โดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาชมด้วยตัวเอง ระหว่างดูคลิปนี้ผมขออนุญาตใส่เพลงเบาๆประกอบนะครับ จะได้ดูเพลินฟังสบายเหมือนนั่งชมวิวไปด้วยกัน เริ่มจากข้อมูลหลักของที่ดินก่อนเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา หน้ากว้างติดถนนประมาณ ห้าสิบหก เมตร ลึกประมาณ แปดสิบ เมตร ขายยกแปลงในราคาเพียง สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้น ย้ำครับ ราคานี้ราคาขายตรงจากเจ้าของ ไม่ได้บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว และต่ำกว่าราคาตลาดในโซนเดียวกันครับ ในแปลงมีบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านเก่า ส่วนพื้นที่ที่เหลือเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ให้ความร่มรื่นและอุดมสมบูรณ์มาก จุดเด่นที่สุดคือที่ดินติดริมแม่น้ำโขง และอยู่ห่างจากแก่งกะเบา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของมุกดาหารเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ช่วงหน้าแล้งน้ำลด น้ำใส เห็นแก่งหินสวยงาม ส่วนหน้าฝนน้ำจะขึ้นสูง น้ำออกสีขุ่นๆนิดๆ บรรยากาศโขงแท้ๆครับ ที่ตั้งอยู่ในตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จากที่ดินถึงวัดพระธาตุพนมเพียง สิบหก กิโลเมตร และตอนนี้ถนนเลียบโขงสายนี้กำลังขยายใหม่ เดินทางสะดวกปลอดภัยขึ้นมาก บรรยากาศรอบๆเงียบสงบ อยู่ในชุมชน มีน้ำมีไฟครบ เข้าอยู่ได้จริง จะทำเป็นบ้านพักส่วนตัว หรือจะเปิดรีสอร์ทเล็กๆ ริมโขงก็เข้าทางเลยครับ ด้านหลังของแปลงติดกับพื้นที่สาธารณะก่อนถึงแม่น้ำ เป็นระยะที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ แต่ขอบเขตจริงของที่ดินนั้นก็ถือว่าใกล้โขงมากๆ วิวแม่น้ำเต็มตาไม่โดนบังเลยครับ
ที่ดินแปลงนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้หลากหลายขนาด ทั้งไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา และพื้นที่สีเขียว ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตอย่างดี หน้ากว้างสวย พัฒนาต่อได้ง่ายมากครับ อีกจุดเด่นคือระดับที่ดินสูงเกือบเท่าถนนทำให้ประหยัดงบในการถมดินไปได้เยอะเลยครับ จะเห็นว่าภายในแปลงมีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ความสูงบางต้นแตะระดับประมาณ สิบห้า เมตร วัดจากข้อมูลรีโมทโดรน หากคลาดเคลื่อนต้องขออภัยครับ โดยรวมแล้วเหมาะมากสำหรับทำบ้านสวน บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ เหมือนได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติทุกวันครับ
สรุปเลยครับ นี่คือที่ดินริมโขงที่มีครบทั้งวิว ความสงบและศักยภาพ เหมาะทั้งอยู่อาศัย ทำบ้านสวน หรือจะทำรีสอร์ทเล็กๆ ริมโขงก็เข้าทางเลยครับ ใครที่สนใจอยากมาดูสถานที่จริง ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ทีมงานเรายินดีพาชมถึงที่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะไม่พลาดที่ดินดีๆ แบบนี้อีกในคลิปต่อไป และพบกันใหม่ครับ